เอาก็เก็บเอา
นี่นะครับ น้อยนาคุณสมเพชรนะครับ ออกลูก ลูกไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
โอ้สมบูรณ์แต่ว่ามันเพีย
นี่นะครับ
ไว้
เจ้าของสวนตัวจริง สมเพชร ปรางศรี แห่งวัดสนามใน
สวนไม่ค่อยจะอันนี้นะครับตอนนี้อันนี้สวนอยู่หลังบ้านครับ ที่เด่นๆที่เด่นๆก็อยู่ฝั่งหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็มันแรงมาปีหนึ่งโอ้โห
อันนี้มะม่วงเคยออกลูกไหมเนี่ย
ออกลูกแล้วเต็มเลยนะ
ลูกไหน
นั่นออกลูกออกอะไรเต็มเลยข้างบน
อ๋อ นี่นะ
นี่เต็มเลย
มะม่วงอะไรอ่ะ
สามฤดู
โอ้โห
ออกทั้งปีเลยครับผม มะม่วงสามฤดูออกลูกทั้งปี
นี่นะครับ ดูใกล้ๆออกลูกสองลูก
นั่นสามฤดูเหมือนกันน่ะที่ปลูกไว้เล็กๆก็ออกลูกแล้ว นั่นน่ะที่ผมปลูกไว้อ่ะกินเม็ดแล้วปลูก กินเสร็จนั่นอยู่ฝั่งโน้น
นี่มะละกอ เพี้ยขึ้นนะครับเนี่ย
นี่สวนโอ้โหทิ้งสวนไม่ได้ดูแลเลย
นี่นะครับ สวนของคุณสมเพชร ปรางศรี
ไม่ได้ดูแล ดูสิ
อยู่ที่วัดเขาสนามชัยนะครับ
สวนไม่ได้ดูแลดูสิส้มโอ
นี่อะไร
ส้มโอ
อ้าวส้มโอทำไมมันเป็นไง
อ๋อก็ลูกมันเล็กอยู่ยังไม่โต มันยังเล็กอยู่
<laughs> ลูก ตะกปั้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันยังไม่โตยังไม่โตเพิ่งออก
ยังไม่โตใช่ไหม
แต่มันออกดอกเยอะแต่มันร่วงหมดนะ
ส้มโอสายอะไรเนี่ย
ฮะ
พันธุ์อะไรสายอะไร
รู้ว่าพันธุ์อะไรก็ให้มาก็ปลูกไว้
นี่นะครับร่มรื่น พืชผักผลไม้
ลงมาหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ คุณสมเพชรเขาทำ
มะนาวเป็น ไม่ตัดหญ้าแล้วไม่ได้ทำอะไร
ตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะครับ
หญ้า นี่มานี่มานี่
ที่เขา สูบน้ำมา รองรับ เวลาไม่มีน้ำใช้นะครับ ที่วัดนะครับ
นี่ ถ้าบ้านเรานะศรีสะเกษอุบลอะไรสุรินทร์เนี่ยโอ้โหตายเลยเนี่ย
ไหน หญ้า
หญ้าวัวทั้งนั้นเลย
ทำไมไม่ตัดอ่ะ
หญ้าตุ๊กแก อันนั้นก็มะนาว นี่ก็ส้มจี๊ดเอาไว้ทำน้ำปนะพระอันนั้นก็มะนาวแป้น นี่ก็ส้มจี๊ด
อันนี้ส้มจี๊ด
เอาไว้ทำน้ำปนะไว้พระนี่
ครับ ลูกกำลังเล็กๆอยู่เลยนะครับส้มจี๊ด
นี่ส้มโอกำลังออกดอกดูสิโอ้โห
ไหน
ส้มโอกำลังออกดอกเลยนี่
โอ้
นี่ดอกเต็มเลย
ออกดอกเต็มเลยนะครับส้มโอ
นี่ เดมอนเอาไว้ทำน้ำปนะพระ
นะฮะ นี่นะครับ
ส้มโอนี่เลมอน สามต้นเอาไว้ทำน้ำปนะดอกโลกเต็มเลย
เลมอนคืออะไรมะนาวเหรอ
เลมอนน่ะมะนาวเลมอนน่ะ
อ๋อ
นี่ส้มจี๊ดน่ะไว้ทำน้ำปนะพระ ส้มจี๊ดนี่ ส้มจี๊ด ไม่รู้มันแก่รู้มันสุกหรือยังเนี่ย
ไหน
ไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างส้มโอเนี่ย
โอ้ยังไม่แก่เลย
มันไม่แก่เหรอ
ยัง
เพราะว่าโดนลักไป <laughs> 3-4 ลูก
นี่นะครับส้มโอของคุณสมเพชรนะครับ
ตอนนั้นนะ ดูสิลูกมันออกดอกเต็มเลย
ออกดอกเต็มเลยนะครับเนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ใครมาเก็บลักเอาไป 3-4 ลูก เอาไว้ทำบุญเลี้ยงพระ
อืมเหรอ อืม
กำลังออกดอกพอดีเลย
แกปลูกไม่ได้ขายนะครับปลูกเอาไว้ทำบุญเลี้ยงพระอย่างเดียว
ทำบุญ กล้วยก็70-80 สายพันธุ์
อืม
แต่ว่าส่วนรกลอยทางนี้เพราะว่ามันแรงปีหนึ่งมาก็เกือบตายหมด
อ่า
ที่มีที่หลังบ้านเลย นี่ก็พามาเก็บบวบนะครับผม
อืม
เอาไว้ทำกับข้าวฝากพี่ชายไปด้วยแล้วก็เอาไว้ทำกับข้าวเรื่องพระเรื่องกรรมฐาน เลือกเก็บตามสบายนะครับช้อปปิ้งเลยโอ้โหบวบพอดีเลย
โหบวบเลยนะครับกำลังงามเลยนะครับเนี่ย
โอ้ดูสิ โอ้โห
นี่นะครับลูก
ไป4 วันเองกลับมาแทบไม่ทันนะ
อืม
เพิ่งมาจากลาว4 วันดูสิบวบโอ้โหเกือบจะแก่หมดเลย
อืม
ดูทางโน้นเลยข้างในเข้าในไปเลย
ดูนะครับลูกใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับเนี่ย
บวบนี่กำลังโอ้โห
บวบสายแล้วแก่แล้วนะเนี่ย
อันนี้แก่แล้วทำพันธุ์อันนี้ทำพันธุ์ที่มัดเชือกไว้เนี่ย
อืม
แต่ที่ไม่แก่น่ะที่ไปลาว4 วันกลับมาโอ้โห
ดูนะครับ ลูกเท่าแขนแล้วนะครับเนี่ย
นี่เน่าเลยทำพันธุ์ไว้เน่าเลย บวบหอมนะครับบวบหอม
บวบหอมใช่ไหม
บวบหอมนี่
อืมอันนี้แก่แล้วเอาไว้ทำพันธุ์
เอาไว้ทำกับข้าวเลี้ยงพระเลยโอ้โห
เนี่ยดูดิ ที่ตกค้างอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับมันไม่ห้อยลง
เยอะเยอะเยอะนี่เต็มไปหมดเลย
เนี่ย เนี่ย
เต็มหมดเลย
อืม
ตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งเล็กเท่าหัวแม่โป้งเองเท่านี้เองอ่ะ
ล่ะ
ก็เลยไม่ได้เก็บไปลาวมา4 วันโอ้โหกลับมาโอ้โหเบลอเบล่าเลยทีนี้
แก่มาเลยนะ
ยังไม่แก่หรอก
โอ้โหด้วยนะครับห้อยอยู่ข้างบน
เพราะว่ามันจะใหญ่ไปนิดนึง
นอนเป็นงูเขียวเลย <laughs> เนี่ยลูกนี้งอ ลูกใหญ่มาก
นี่ก็เริ่มทำสวนใหม่
ดูนะครับปลูก
ปลูกกล้วย
หน่อกล้วยนะครับ
เวลาปลูกกล้วยก็ได้เราเสียปลูกไอ้บวกในหลุมกล้วยด้วยรดน้ำครั้งเดียวได้2 อย่างนะครับ
แล้วหน่อกล้วยพันธุ์อะไรสายพันธุ์อะไรเนี่ย
นี่ก็กล้วยไข่นะครับผม
กล้วยไข่
กล้วยไข่กำแพงเพชร
กล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ
ครับนี่ก็ ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูก บวบด้วยเพราะว่ารดน้ำครั้งเดียวได้2 อย่าง
อืม อันนี้กล้วยอะไร
นี่ก็ สาวกระทืบหอ
อันนี้อะไรนะ
สาวกระทืบหอ
สาวปทุม
สาวกระทืบหอ
อ๋อสาวกระทืบหอนะครับ
นี่ก็น้ำว้าดำเนี่ย
ครับดูนะครับ FC กล้วยสาวกระทืบหอนะครับของคุณสมเพชร
นี่ก็
น้องชาย
น้ำว้าดำน้ำว้าดำนี่
กำลังโตเลย
นี่น้ำว้าดำนี่
ไหน
น้ำว้าดำ
ว่าดำ
น้ำว้าดำ นั่นก็น้ำว้ามะลิอ่อง
โอ้นู่นนะ หลายต้นมากเลยครับนู่น
นี่ก็น้ำว้าเตี้ย
อะไรนะ
อันนี้น้ำว้าเตี้ย
นวัดเตี้ย
น้ำว้าเตี้ย
อ๋อ
ทางโน้นก็น้ำว้ามะลิอ่องหมดเลย กับกล้วยไข่ อันนี้แบบย่อยๆนะครับของจริงอยู่หลังบ้านนะครับ
เนี่ยเอาแตงไทยมาโรย
ก็เอามาปลูกเลยแถวนั้น
มาโรยขึ้นเต็มเลย
นี่มาปลูกเสริมนี่ปลูกเสริมนี่ มาปลูก
ใช่ใช่แถวนั้นอ่ะ
เสริมนี่ได้หมดเลย
โอ้โหดูยอดบวบนะครับ
ไปลาว4 วันกลับมาโอ้โหบวบเกือบจะแก่หมดแล้วแต่ว่ายังไม่แก่นะครับเพราะว่าบวบมัน
ไปลาวกลับเมื่อคืน
ไปวันที่3กลับมาวันที่6ที่3นี่นะครับพาผู้ชมมาดูบวบหอม โอ้ออกลูกเต็มเลยนะครับผม ไปลาวกลับมาไปลาว4 วันกลับมาเนี่ยโอ้โห เกือบจะแก่เลยบวบ
ไม่ใช่เกือบจะแก่แล้วมันแก่แล้ว
ยังไม่แก่นี่ยังอ่อนอยู่
ยังอ่อนใช่ไหม
ครับผม แต่ว่าลูกมันใหญ่ด้วย
เนี่ยดู
ยังไม่แก่นะครับ
บวบธรรมชาติ
นี่บวบหอมบวบหอม
ไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับเป็น
โอ้
รดน้ำธรรมชาติธรรมดา
ปลอดสารพิษทุกอย่างปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับส่วนของคุณสมเพชรนะครับน้องชาย อยู่วัดเขาสนามชัยนี่ก็เป็นชะอมนะดูยอดชะอมนะครับโอ้โห
เยอะมากนะครับผม
ยอดอวบๆเท่านั้นเลย
เยอะมากเยอะมาก
นี่นะฮะ
ว่าดูแล้วเหมือนมีคนมาเก็บไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมว่าไม่ได้อยู่ หลายวัน
อ้าวใครเก็บก็ให้เขาเก็บไปเถอะทำบุญ
อ๋อก็ทำบุญปลูกไว้ใครอยากกินก็เก็บได้นะครับผมไม่ได้ ปลูกไว้ขายอะไรเลย ก็ปลูกไว้กินนะครับนี่เยอะ
รอบสระน้ำ
นี่ก็สับน้ำเอาไว้ใช้เวลาน้ำประปาไม่ไหลก็ได้น้ำสำรองใช้นะครับ ทางวัดทางมูลนิธิวัดเขาสนามชัยก็มีพระประมาณ30 กว่ารูปนะครับแต่ก่อนก็50-60แต่ว่ามันมีที่เขาบริจาคที่ดินไว้เยอะ เพชรบูรณ์บ้างหนองไผ่บ้างลพบุรีบ้างกุยบุรีบ้าง นี่ก็มีแต่บวบนะครับผมโอ้โหเยอะมากเลย เก่งเลยบวบนะครับผม
ดูนี่นะครับ
หลุดเลยเนี่ยหลุดจริงเลยหลุดเลยเนี่ย
ฝ่ามือจับเลยนะครับเนี่ย
เยอะมากเยอะมากอยู่ข้างบนนะครับอยู่บนร้านเนี่ยโอ้โหเยอะมาก
อันนี้ เริ่มจะแก่แล้วนะครับ เอาไว้ทำพันธุ์
ไม่แก่ไม่แก่ครับผม
เนี่ยตัวเนี้ยเริ่มแล้วแข็งแล้วเอาไว้ทำพันธุ์
นี่กำลังงามพอดีนะครับ เยอะมากเยอะมากนะครับ กำลังอ่อนๆเลยนี่
นี่นะครับ ผ่ามาดู เนี่ย
พี่เขาว่าแก่นะครับแต่ไม่แก่นะครับกำลังอ่อนๆเลยครับผม
ใหญ่ขนาดนี้ยังไม่แก่นะครับ เนี่ย
กำลังพอดีพอดีนะครับผม นี่ เดี๋ยวไว้ทำกับข้าวเลี้ยงพระนะครับผมเยอะมาก พี่ถือสิถือตังมา
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยเนาะ
กำลังอ่อนๆเลยครับผม กำลังอร่อยพอดีเลย นี่ไม่ได้เก็บไปขายนะครับฝากพี่ชายไป แล้วก็ทำกับข้าวเลี้ยงพระเลี้ยงกรรมฐาน พี่กระทืออย่างนี้มันจะได้ไม่หนัก ปลอดสารพิษทุกอย่างนะครับผม ไม่มี สารพิษนะครับ ยังไม่มีแก่สักลูกนะครับผมว่าลูกมันใหญ่หน่อยเพราะว่า ช่วงหน้าหนาวก็โอ้โห เป็นธรรมชาติเลย แล้วมันมีค้างอยู่ตามร้านเลย อยู่ข้างนอกก็เยอะด้วยนะครับไม่รู้ว่าเยอะเท่าไหร่ข้างนอก
อันนี้ถ้าเราไม่ได้เก็บสัก2 วัน 3 วันมันแก่มาเลยใช่ไหม
โอ้โหเร็วมากเลยครับผมนี่ขนาด ตอนแรกเท่านี้นะ
อืม
พอไปลาวกลับมา4 วันโอ้โหดูซิกลับมา
อ่า
มันต้องเก็บนะครับประมาณ 3-4 วันเก็บได้แล้ว 3-4 วันเก็บ 3-4 วันเก็บนะครับ หรือว่าก็เก็บทยอยเก็บทุกวันนั่นแหละ ไม่มีแก่นะครับผมโอ้โหกำลัง อ่อนพอดีเลย ไม่มีแก่เลย
แต่กระแป่งเลย
กำลังพอดีพอดีเลย เยอะมากนะครับแต่ยังไม่ได้หา เดี๋ยวเช็ค
เนี่ย
เอาไปไว้ทำกับข้าวเลี้ยงพระด้วย เลี้ยงกรรมฐานด้วยฝากพี่ไปด้วยฝากพี่ชายไปกรุงเทพ ไม่ต้องห่วงนะครับผมเอาปลูกทำบุญอย่างเดียว ไม่มีการขายนะครับ
นั่นน่ะเออ
นี่ก็ยังไม่แก่นะกำลัง
ทำน้ำพริกนะ
โอ้ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับผมหวานเจี๊ยบเลย
อืม
น้ำพริกกะปิก็ได้น้ำพริกปลาทูยิ่งอร่อย น้ำพริกปลาทูได้เลย ไม่มีแก่นะครับผม แต่ว่าอาจจะใหญ่ไปนิดนึงเพราะว่า มันเพิ่งออกลูกนะครับเพิ่ง3 รอบเนี่ยเก็บ เพิ่งเก็บ 3-4 รอบเอง
อืม
เพิ่งเก็บ 3-4 รอบ เยอะเยอะอย่างว่าเช็คยังมันมองยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่ามันจะบังเลยบวบมองยากหน่อย
กำลังอ่อนๆอยู่เยอะๆเลยเนี่ย อีกประมาณ 3-4 วันได้เก็บเลยเนี่ย
ถ้า
นี่นะครับ
เอาไปใส่ปูนานะโอ้โหแกงใส่ปูนาใส่ผักขะแยง
แบบอีสานใช่ไหม
โอ้โห ใส่ปลาขาวอะไรเล็กๆอ่ะปลาคล้ายๆปลาตะเพียนแต่ว่ามันเป็นปลาซิวปลาขาวนะ
อืม
อย่างเดี๋ยวก็
อีก
2 วัน 3 วันเก็บได้เลยเยอะ เดี๋ยวว่าเช็คดูไอ้ที่ว่ามัน
นี่นี่นี่ นี่นี่
ในแบบนี้ก็เก็บได้แล้วนี่
เก็บได้แล้ว
ถ้าปล่อยไว้2-3 วันก็
แก่
แก่หมดแล้ว
เพราะบวบนี่มันแก่เร็วเนาะถ้ามันได้ออกลูกแล้ว
ครับโตเลยนี่แค่ผมไป4 วันกลับมาโอ้โห เยอะพดเลยนี่ แต่ว่ามันไม่แก่ยังไม่แก่เท่าไหร่หรอกมันอร่อยพอดีอ่ะเนื้อ
กำลังอ่อนๆเลย
อ่อนๆดูเลือกดูเลือกดูอะไรที่มันเก็บได้
เนี่ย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  เนี่ย
ถ้าปล่อยไว้สักพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่ได้แล้ว
อืม
นี่เก็บรอบที่3ที่4แล้วโอ้เก็บ เป็นปีแล้วละกว่าจะหมด มันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งหน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาวด้วยโอ้โห
บวบกำลังดีเลย
ปลูกผัก ปลูกอะไรยัง
แปลกเนาะไม่มีลงแมลงอะไรมากัดมาต่อยเลย
ก็มีบ้างนะแบ่งกันกินนะ
เนี่ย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  นั่นมันออกนอกรั้วแล้ว
โอ้นอกรั้วก็เยอะนะไม่ใช่น้อยๆนะ
อืม
โอ้ นอกรั้วก็ไม่รู้เยอะเท่าไหร่นะไม่ได้ดู
อืม
อ๋อ
โอ้
กำลังอร่อยพอดีเลยเนี่ย
ดูนะครับ
กำลังอร่อยเลย
นี่นี่ลูกหนึ่ง
ไหน
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ก็พอดีนะครับผมกำลังพอดีเลย เอาไปแล้วก็อ่อมใส่หมูโอ้โห จิ้มข้าวเหนียวหน่อยโอ้โห ร้อนๆอ่ะ นี่กำลังอร่อยเลย
นี่ลูกหนึ่ง บวบมันออกข้างนอกนะครับออกนอกรั้ว
ออกนอกรั้วก็ช่วยดูหน่อยหน่อย
นั่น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 
โอ้เยอะมากโน่นข้างนอกไม่รู้เยอะเท่าไหร่ข้างนอกมัน
ไม่ได้ออกไปดูเนาะ
ไม่ได้ออกไปดูข้างนอก ถ้าใครเห็นก็เก็บได้นะครับข้างนอก ไม
ไม่ห่วงนะครับ
่ได้ห่วงเลย
เพราะแกปลูกทำบุญอย่างเดียว โอ้ยวางก่อนนะครับหนัก
ไม่ได้เก็บ4 วันนี่
นี่นะครับบวบ
ไม่ได้เก็บ4 วันเองอ่ะ
<laughs> เออสุดยอด เดี๋ยวหาอีกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวข้างนอกยังไม่ได้ไปดูเลย ไม่รู้มีเยอะเท่าไหร่เลยข้างนอก มีไหมอ่ะข้างนอก
ข้างนอกคิดว่าคงมีอ่ะ
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คเช็คเช็ค
สุดยอดนะครับบวบ เก็บได้มาเยอะเลย
ยังไม่หมดนะเก็บยังไม่หมดนะ
ของ ยังไม่หมดนะ ไปเก็บต่อไป
เอาไว้เก็บพรุ่งนี้มะรืนนี้เพราะว่าเก็บมาเยอะมันกินไม่ทัน
เอาไว้ทำบุญอย่างเดียวนะครับ
เอาเลือกเอานี่เลือกใส่ถุง